ว่ากันว่าชุดน้ำชุดนี้แม่งคือดีที่สุดจาก HYTE ครับ THICC Q แปดสิบ ตัวท็อปที่สุดจาก HYTE มาดูกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU วันนี้คุยกันแบบสบายๆนะว่าเราเนี่ยจะรีวิวชุดน้ำชุดหนึ่งที่พูดได้เลยว่าเป็นชุดน้ำที่เกิดมาคู่ควรกับเคส HYTE นะครับ ชุดน้ำชุดนี้เป็นชุดน้ำจาก HYTE นะครับ ในโมเดลของ THICC ที่เราเคยรีวิวมาเป็น THICC Q หกสิบ นะครับที่เป็น สอง ตอนใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยรุ่นใหญ่มาเลย ราคาน่ารักดีนะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสำหรับ HYTE THICC Q แปดสิบ ตัว Trio สามร้อยหกสิบมิลลิเมตร with ไอ พี เอส Display นี่คือชื่อเต็มของเขา เราต้องอธิบายก่อนว่า HYTE เนี่ยมีชื่อเสียงมาก ๆ จากตัวเคสที่เป็น HYTE นะ วาย เจ็ดสิบ Touch Infinite วาย หกสิบ วาย เจ็ดสิบ Non Touch หรือว่า วาย สิบ ก็สร้างชื่อให้กับ HYTE พอสมควร คราวนี้ HYTE เองเนี่ยก็จะมีหลาย product หลายผลิตภัณฑ์นะที่ผมไปเยี่ยมชมที่คอมพิวเตอร์ก็จะมีรุ่นใหม่อย่าง HYTE เอ็กซ์ ห้าสิบ หรือแม้กระทั่งไฟ strip หรือแม้กระทั่งพัดลมอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นชุดน้ำที่เปิดตัวออกมาในงาน Computex มันจะเป็นชุดน้ำสามตอนที่เป็นตัวบนสุดเลย คือมันจะมีหน้าจอใหญ่นะหม้อน้ำสามตอนเป็นตัว Trio คือเป็นตัวบนสุด คือหลายๆคนเนี่ยตอนแรกที่ลังเลเนี่ยเพราะเขามันเป็นสองตอนไง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสามตอนนะครับ จุดเด่นมีอะไรบ้าง และคุณภาพหรือผลการทดสอบจะเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เรามาคุยกัน อันดับแรก Ultra Slim เอช ดี Display ครับ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้า นิ้วนะ ปรับแต่งได้แบบไม่จำกัด Refresh Rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ให้การเคลื่อนไหวที่แบบ smooth อยู่แล้วนะลื่นไหลอยู่แล้ว หกสิบ เฮิร์ตซ์ตรงนี้ โครงสร้างขาเนี่ยมันเป็นขายึดที่ลอยตัวจากบล็อก สามารถปรับแต่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็หน้าจอเนี่ยให้แสงสว่างที่เพียงพอ และการันตีว่าภาพจากหน้าจอเนี่ยจะสว่างกับไฟ เอ อาร์ จี บี ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วย เพราะตัวนี้เนี่ยด้านหน้าจะเป็นจอ ไอ พี เอส ด้านหลังจะเป็น เอ อาร์ จี บี ที่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมด สี่สิบสอง ดวง สาดไปด้านหลัง สาดไปไหน สาดไปพวกตัวบล็อกใช่ไหมตัวปั๊มน้ำหรือว่าตัวภาคจ่ายไฟของ motherboard นานานะครับทำให้มันเกิดความกลมกลืนนะครับแล้วก็สวยงามนั่นเอง Ginormous Cooling ครับเป็นการออกแบบแบบพิถีพิถันเพื่อปลดปล่อยประสิทธิภาพที่สูงสุดของ ซี พี ยู นะครับด้วยจุดเด่นก็คือแผ่นเขาเรียกว่าแผ่น Copper Cold Plate หน้าสัมผัสเป็น Copper ทองแดงขนาดใหญ่เลย เพิ่มประสิทธิภาพในการที่จะถ่ายเทความร้อนจาก ซี พี ยู ได้สูงนะครับแล้วก็เป็น Dual Harmonic Pump นะครับมาพร้อมกับ Bearing ตัวลูกปืนเนี่ยจะเป็นเซรามิกหมุนเวียนน้ำโดยที่เสียงเนี่ยเงียบที่สุดท่อน้ำเนี่ยเป็นตัวท่อหนาพิเศษเพิ่มปริมาณการไหลเวียนของน้ำคือแบบว่าหนาด้วยแล้วก็ใหญ่ด้วยทำให้น้ำมันไหลผ่านได้ง่ายนะครับ Pre-apply Thermal Groove นะครับที่ช่วยรักษาอุณหภูมิของ ซี พี ยู ให้เย็นอยู่ตลอดเวลาพัดลมเป็นขนาดหนามาสามสิบสองมิลนะครับช่วยเพิ่มการความร้อนจากตัว THICC เอฟ พี สิบสอง Trio Fan คือสามพัดลมเลย มี Thermal Sensor นะครับในการที่จะควบคุมความเร็วของพัดลมได้ แอล ซี พี Fan Blade ครับเป็นภาพสูงมากเลยนะ หนึ่งร้อย ร้อยห้าจุดแปด ซี เอฟ เอ็ม Airflow นะ Static Pressure คือแรงอัดก็คืออยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตร เอช ทู โอ มี Zero อาร์ พี เอ็ม Mode ด้วยก็คือถ้าไม่ร้อนจะไม่หมุนนะ เพราะว่าหม้อน้ำมันหนามากนะครับ Power by HYTE Nexus สองจุดศูนย์ Software ก็คือถ้าคุณใช้เคส HYTE วาย เจ็ดสิบ หรือว่าชุดน้ำ HYTE THICC Q แปดสิบ เนี่ยก็สามารถใช้ HYTE Nexus สองจุดศูนย์ ได้เลยครับ ปรับแต่งหน้าจอได้แบบไม่จำกัดทั้ง Real Time Performance Graphic Living Media and Music Integration Multi Sensor Display ก็โชว์ได้แบบความเร็วพัดลม ความเร็ว Gigahertz ความร้อนอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ใส่วิดีโอเป็น เอช ดี วิดีโอก็ได้ ใส่ไฟล์ GIF ก็ได้ หรือว่าแม้กระทั่งใส่ Image Playback หรือว่าใส่ที่เป็นภาพปกติก็ได้นะครับ ปรับแต่งความเร็วปรับแต่งได้หมดอ่ะแหละ การใส่ภาพเข้ามาปรับการหน่วงเวลาได้ Input Output ปรับแต่งความเข้ามาให้เข้าแบบ curve เข้าแบบไหนเข้าได้หมดนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อพัดลมเนี่ยจะเป็น Daisy Chain ก็คือการเชื่อมต่อแบบติดกันเนี่ยทั้งหมด สามสิบหก ตัวด้วย Nexus Link นะครับ แล้วก็ควบคุมพัดลม Universal ผ่าน Motherboard ด้วย พี ดับเบิลยู เอ็ม Header ก็คือเป็นปกตินั่นแหละ Immersive อาร์ จี บี Lighting Effect ครับ แสงสีมาเต็มนะ ดังนั้นเนี่ยชุดน้ำตัวนี้จะครอบคลุมทั้งหมดเลย เอ ไฟ แอล เจ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวเป็นหน้าสัมผัสเนี่ยจะเป็นทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สายยาวถึง ห้าสิบสอง เซนนะ สายยาวมาก ส่วนสูงระหว่าง ซี พี ยู Block ไปถึงจอเนี่ยประมาณ สิบ เซน พัดลม สาม ตัวจาก THICC เอฟ พี สิบสอง Trio นะครับ แฟนเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ และสูงสุดเนี่ยได้ สามพัน รอบด้วย Airflow ขนาด หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ซี เอฟ เอ็ม นะครับ พัดลมเป็นแบบ Fluid Dynamic Fan Blade เป็น แอล ซี พี ฮะ Fiberglass Reinforced Liquid Crystal Polymer นะ Fan Frame เป็น พี บี ที นะครับ แอล ซี ดี หน้าจอขนาด ห้า นิ้ว เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เฮิร์ตซ์ Display ครับแล้วสูงสุดเนี่ยสว่างเขาบอกว่ามั่นใจว่ามันสว่างแน่นอน เพราะมันสูงสุดสว่างได้ถึง สามร้อย nit ถือว่าสว่างมากนะ สามร้อย nit เนี่ยด้านหลังเป็นหลอดไฟ อาร์ จี บี ขนาด สี่สิบสอง ดวงนะครับตัวปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มจาก HYTE เองก็คือ Dual Harmonic ครับ หมุนตั้งแต่ สองพัน รอบไปจนถึง สี่พันสี่ร้อย รอบนะครับ System on Chip ตัวนี้มีชิปด้วยนะ เป็น ซี พี ยู Quad Core บวก RAM สอง กิก DDR4 นะครับ แล้วก็บวกการ์ดจอเป็น ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็คือเอาไว้โชว์ Display นั่นแหละเรียก System on Chip ก็คือมันโชว์สถานะได้หมดใช่ไหม มันก็เหมือนมันสามารถที่จะประมวลผลด้วยตัวมันเอง พอมันประมวลผลด้วยตัวมันเองแล้วเนี่ย มันก็จะมี ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core ด้วย มี Storage ให้ สามสิบสอง กิกนะครับ เป็น Cortex เอ็ม โฟร์ นะ เป็น ARM Cortex เอ็ม โฟร์ ที่เป็น Co-processor มันมี ซี พี ยู ในตัวนะครับ ประกันโคตรนานเลย หก ปี ถ้าเราคุยกันใน part นี้เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ มันจะมี สอง part ใหญ่ใช่ไหมคือ part ปั๊มน้ำแล้วก็หน้าจอ แล้วก็ part นี้เป็น part radiator หรือว่าหม้อน้ำผมแกะก่อนเลยโอ้ยเห็นหม้อน้ำนั่นไหม คือความโหดของมันผมชอบตรงที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว Cortex Arm เนี่ยคุณต้องเชื่อม Type C สองจุดตัวเนี้ยเห็นไหมแล้วเห็นความอลังการของหม้อน้ำมันไหมหนาแบบหนาหนา ห้าจุดสอง เซนติเมตรนะครับ น้ำไหลออกมามี สอง ท่อ ท่อน้ำเข้าน้ำออก ใช่ไหมฟินผมว่ามาตรฐานน่าจะน่าจะ สิบสอง เส้นหรือเปล่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เส้นใช่ สิบสอง เส้นปกติ แต่ว่าที่จุดเด่นของมันเนี่ยมันคือความหนา สังเกตดูนะหม้อน้ำทั่วไปจะหนาประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรครับ แต่ตัวนี้หนาถึง ห้าจุดสอง เซนหนามาก ห้าจุดสอง เซน และถ้าเราพลิกมาตรงนี้ฟึบเราจะเจอกับโลโก้ของมัน คือโลโก้ HYTE ตรงนี้พัดลมเนี่ยแบบเนี้ย เขาเรียกพัดลมแบบ single frame แล้วเชื่อมต่อพัดลมเนี่ยมีปุ่มเดียวอันเนี้ยปุ๊บให้พัดลมมาทำงานซะ อันเนี้ยโอ้โหเป็น fiberglass blade ยังขูดเลยครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยห้า ซี เอฟ เอ็ม สามพัดลม single frame ที่ล็อกมาให้แล้ว แล้วก็ขนาด tube หรือว่าสายยางเนี่ยมีความหนานะครับแล้วก็ยาวถึง ห้าสิบสองมิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยในส่วนของพัดลมกับตัวหม้อน้ำเนี่ยผมให้ผ่านนะครับเสร็จแล้วปุ๊บหัวใจของมันก็คือตัวที่เป็นตัว Contact กับ ซี พี ยู ก็คือตัวบล็อกกับปั๊มอยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าจออยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆแกะหน้าจอก่อนแล้วกันนี่หน้าจอออกมาเลยไอ้ยา หน้าจอ ห้า นิ้วครับ เป็น ไอ พี เอส ห้า นิ้วตรงนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เฮิร์ตซ์โชว์ได้หมดข้างในเนี่ยมี ซี พี ยู อยู่นะ เป็น ARM Cortex ด้านหลังเนี่ยจะเป็น เอ อาร์ จี บี สี่สิบสอง ดวง ตรงนี้สามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ขยับตรงนี้ได้ด้วย คือหน้าจอมันค่อนข้างที่จะอิสระมากนะ บล็อกของมันเนี่ยสังเกตดูนะครับ ตัวที่เป็น tube ของสายยางเนี่ยกับตัวบล็อกเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้ด้วย ข้างในเนี่ยมันน่าจะมีตัว cable management มาดีแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเป็นสายไฟพัดลมอะเห็นไหม ก็คืออาจจะเสียบแล้วทำงานได้เลยเห็นปะสายหนาๆเนี่ยมันจะมีสายแบนมาหนึ่งเส้นเห็นไหมทุกตัวมีสายแบนหมดเลยเห็นไหมนี่นี่นี่ เขาเรียกซ่อนสายมาตรงนี้ คือมันรวบสายมาแล้วเห็นไหมอาจจะไม่ต้องติดไฟที่พัดลมแล้วก็ได้ copper cold plate อยู่ตรงนี้ แกะมาแล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเป็นซิลิโคนที่เขามาให้มา และนี่คือ copper ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีความหนาประมาณนี้ นี่ อันนี้คือ copper cold plate แล้วแผ่น copper นี่ใหญ่มากเลยนะ อย่าเรียกว่าพอดีกับตัว ซี พี ยู เรียกว่าเหลือดีกว่านะกว้างมาก แล้ว cover ซี พี ยู ได้เต็มที่แน่นอน งานโคตรดี งานโคตรประณีต
อันนี้เราก็มา part ถึงการติดตั้งหรือว่า part ของการใช้งานจริง ๆ กันบ้าง ว่าดูซิว่าเฮ้ยไอ้ THICC ตัว Q แปดสิบ เนี่ยนะครับจาก HYTE เนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าเราดูจากภายนอกก่อนหรือว่า appearance ก่อนนะครับ โอ้อลังการงานสร้างเหมือนเดิมนึกว่านึกว่าโทรศัพท์มือถือใช่ไหมด้วยความที่มันมีตัว Cortex หรือว่า ซี พี ยู ARM เนี่ยถึง สอง ตัวคือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ detect ได้หมดเลยนะว่า liquid out เนี่ยหรือว่าน้ำออกเนี่ยกี่องศา น้ำเข้ากี่องศา อุณหภูมิโดยรวมทุกอย่างเนี่ยกี่องศาเซลเซียสมีเป็นกราฟอย่างนี้ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่โหดมากนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ประกอบแล้วกับ Intel Core Ultra เก้า เนอะผลลัพธ์จะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูซอฟต์แวร์และความสามารถในการที่จะระบายความร้อนของมันครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยถ้าเรามา process ตรงนี้เราจะเห็นว่านี่คือ Ultra เก้า สองแปดห้า เค นะชัดเจนนะครับแล้วผมโชว์เนี่ยโอ้โห ยี่สิบสี่ core ยี่สิบสี่ thread ล้าเลยฮะ ซี พี ยู Z ตรงนี้นะ Ultra เก้า สองแปดห้า เค นี่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ชุดน้ำคือชุดนี้นะครับเป็นบอร์ดตรงอยู่แล้วนะ แซด แปดเก้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วชุดน้ำคือตัว HYTE THICC Q แปดสิบ ทดสอบแบบง่ายๆ ทดสอบแบบที่เขาทดสอบกันก็คือ ซี พี ยู Z ครับ stress ออกมาครับ หมื่นแปดพัน กว่าแต้ม คะแนนปกติจาก Ultra เก้า Turbo ห้าจุดเจ็ด All Core ห้าจุดเจ็ด All Core อันนี้สูงมากเลยนะ นี่ปลด limit เรียบร้อย โอ้ ห้าจุดสี่ ครับ ห้าจุดสี่ All Core อันนี้คือปกติ ไฟ หนึ่งจุดสองสองสี่ โวลต์ ทุกอันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันเห็นปะอุณหภูมิสูงสุดอยู่แค่ แปดสิบ แปดสิบสอง แต่ว่าโดยเฉลี่ยที่เท่าที่ผมดูเนี่ย สอง
องร้อยสามสิบหก วัตต์ สองร้อยสามสิบสี่ วัตต์ ตรงนี้คือปลด limit เรียบร้อยละ อันนี้แยกแต่ละ core แต่ละ thread นะครับ หกสอง หกแปด เจ็ดสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ สูงสุดที่ประมาณ แปดสิบสอง ครับ แล้วก็ต่ำสุดประมาณ หกสิบ กว่า หนักสุดเนี่ยถ้าที่ผมเห็นเนี่ยก็ไม่เกิน แปดสิบสี่ องศาเซลเซียส แสดงว่าอย่างเงี้ยคือสบาย test ที่ห้องแอร์นะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อาจจะมี variation บ้างบวกลบห้าองศาประมาณนี้ แต่ว่ามันนิ่งเลย ห้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นิ่งเลย all core ในสภาวะที่ ซี พี ยู นั้น workload ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผ่านในมุมนี้เนาะดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปว่าถ้า Ultra เก้าผ่านทุกตัวที่ต่ำกว่านี้ ยังไงก็ต้องผ่านอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องเอาเรื่องกันในเรื่องความร้อนต่างๆนานานะ คราวนี้ถ้าเราผ่านในช่วง part ตรงนี้ไปแล้วปุ๊บ เราจะกลับมาดูในส่วนของการ adjustable ตรงนี้ มันจะมีโปรแกรมนะครับ อันนี้คือโปรแกรมของมันเลยนะ ที่ชื่อว่า HYTE Nexus อันนี้ก็คือจะโชว์ทั้งหมดเลย Ultra เก้า สองแปดห้า เค โอ้โห มันเป็นตัวเหมือน ยู ไอ ที่จะโชว์หมดเลยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละ core แต่ละ thread เนี่ยมันเหมือนกับ โอ เอส ดี อ่ะ On Screen Display ที่โชว์ว่า ซี พี ยู load เท่าไหร่ temperature เท่าไหร่กี่วัตต์อะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่ว่ามันดูน่ารักดีนะ ทุก core ทุก thread ก็จะโชว์ครบหมดเลยนะครับ ตั้งเป็น mini screen ก็ได้ เล็กๆแบบนี้ก็ได้ รวมถึงการตั้งไฟครับ Lighting เราสามารถตั้งไฟได้นะครับ เราตั้งเป็น static ก็ได้เดี๋ยว static เนี่ยตรงไปเลยเห็นไหมเนี่ยสีเหลืองเนี่ย สีดำมันก็จะปิดไฟครับ static อันนี้ก็คือความสว่างของมัน speed ก็จะเลือกได้ด้วยนะครับ speed setting ให้มันสว่างนู่นนี่นั่นเนี่ย อาร์ จี บี tester มี อาร์ จี บี tester ด้วยที่คือทุกสีเลยครับ เห็นปะแสดงว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายนะ มี Speed Tester Static Media เราสามารถใส่ตัวภาพใส่ไฟล์อะไรไปก็ได้ครับ คราวนี้ Lighting นะครับ Media เราปรับได้ Face ก็ปรับได้หมดอะ Liquid ชุดน้ำอย่างเดียวอะไรเงี้ย Screen Time โชว์ได้หมดเลยเห็นปะหรือว่าจะตั้งเป็น Wallpaper ก็ได้ แล้วก็ Cooling ครับ นี่ก็จะโชว์ได้หมดเลยว่าการปรับชุดน้ำเนี่ยจะปรับยังไง พัดลม curve เป็นยังไง ก็ถือว่าเป็นชุดน้ำตัวหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า กว่าผมจะรีวิวจบเนี่ยขายไปเยอะแล้วนะครับ จุดเด่นของมันเลยผมมองว่าน่ามันน่าจะเป็นชุดน้ำที่อลังการที่สุดของ HYTE อันดับแรกที่ผมประทับใจคือราคาค่าตัวมันค่อนข้างคุ้มนะประมาณหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยผมถือว่าราคาดีถ้าเราเทียบกับชุดน้ำยี่ห้ออื่นนะครับหน้าจอเนี่ยก็มีความขนาดใหญ่ขึ้นก็คือ ห้า นิ้วที่เป็น ไอ พี เอส ด้านหลังเป็น อาร์ จี บี สี่สิบสอง ดวงนะครับรวมถึงหลอดท่อน้ำที่ค่อนข้างใหญ่หม้อน้ำนี่หนาหนา ห้าจุดสองเซนติเมตรคือหนาน่ากลัวมากพัดลม single frame โลโก้และมี ซี พี ยู ในตัวที่เป็น Quad Core ที่เป็นตัว Cortex ที่เป็น อาร์ม อีก Quad Core RAM สอง กิกในตัวอีก แล้วก็จะมีตัว Co-processor ที่อยู่ในหม้อน้ำด้วยดังนั้นเนี่ยมันสามารถสั่งงานผ่านตัวเนี้ย cooling ว่าทำงานให้ยังไงคือมีเหมือนสมองที่ควบคุมพัดลมอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นชุดน้ำหนึ่งที่ใครชอบจอใหญ่ๆและการ adjustable ที่สามารถปรับนู่นปรับนี่ได้หมดเลย ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่ฉลาดฉลาดเลยแหละ ที่ช่วยให้คุณสามารถปรับทุกอย่างได้แบบตามใจคุณ การปรับ cooling การปรับสี การปรับแสง หรือว่าการปรับตามดนตรีตามจังหวะทุกอย่างนั้นจะได้หมดนั่นเองครับ สุดท้ายฝากด้วยครับกับ HYTE THICC Q แปดสิบ ชุดน้ำ สาม ตอนที่อลังการงานสร้างที่สุดจาก HYTE ครับ และแน่นอนครับ มีจำหน่ายที่ iHAVECPU จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ